ทีนี้มาดูในเรื่องของการจัดทำหลักเกณฑ์นะครับการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางกรณีเสียชีวิตนะครับการยางแห่งประเทศไทยเผยกำลังเร่งร่างระเบียบสวัสดิการและหลักเกณฑ์สำหรับการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางกรณีเสียชีวิตครับ รัฐบาลโดยการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับนอกจากนโยบายขับเคลื่อนยางพาราไทยให้เกิดเสถียรภาพและความยั่งยืนแล้วการลดความเหลื่อมล้ำด้านสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของชาวสวนยางก็ถือเป็นอีกภารกิจที่กยท.มุ่งมั่นดำเนินมาตลอดนะครับโดยที่ประชุมคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยได้มอบหมายให้กยท.เร่งร่างระเบียบสวัสดิการและหลักเกณฑ์สำหรับการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางกรณีเสียชีวิตโดยต้องกำหนดหลักเกณฑ์ให้แล้วเสร็จและเสนอให้คณะกรรมการกยท.เห็นชอบโดยเร็วซึ่งให้พิจารณาถึงประโยชน์สูงสุดที่เกษตรกรชาวสวนยางจะได้รับทางนี้ระหว่างดำเนินการกำหนดและจัดสวัสดิการให้แล้วเสร็จหากมีเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.เสียชีวิตก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นค่าปลงศพรายละไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทครับ
ส่วนกรณีสวนยางประสบภัยสถานการณ์น้ำท่วมทำให้พื้นที่สวนยางบางส่วนได้รับความเสียหายเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชาวสวนยางทางกยท.ก็ยังมีสวัสดิการช่วยเหลือชาวสวนยางที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กรณีสวนยางประสบภัยรายละไม่เกิน 3,000 บาทซึ่งเป็นสวัสดิการที่กยท.จัดสรรให้ในกรณีสวนยางประสบภัยเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ภัยแล้งรวมถึงโรคและก็ศัตรูพืชทุกชนิดจนทำให้ต้นยางเสียหายตายหักโค่นจนไม่สามารถเติบโตหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ต่อไปโดยสามารถแจ้งความขอรับความช่วยเหลือนะครับต่อเจ้าหน้าที่กยท.สาขาในพื้นที่ที่สวนยางนั้นตั้งอยู่ภายใน 30 วันนับจากวันที่ประสบภัยหรือนับจากวันที่ภัยพิบัติสิ้นสุดลงนอกจากนี้กยท.ก็มีเงินทุนกู้ยืมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางตามมาตรา 49 วงเล็บ 5 เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในกรณีได้รับความเดือดร้อนซึ่งครอบคลุมถึงกรณีภัยพิบัติรายละไม่เกิน 50,000 บาทคิดดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อปีระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน 3 ปีด้วยครับ